สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้พามาชมบ้านพร้อมที่ดินวิวภูเขาลูกโตๆแบบนี้เลยเนาะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี ขณะที่พามาชมนะคะ ก็คือเนื้อที่เนี่ยสามไร่เต็มๆนะคะคุณผู้ชมก็คือด้านหน้าเนี่ยจะติดถนนลาดยางด้านหลังก็คือจะเป็นวิวเขาแบบนี้ มีบ้านให้อีกหนึ่งหลังเลยเนาะอ่ะแปลงนี้โฉนดครุฑแดงนะคะ ราคาอยู่ที่สองล้านแปดแสนบาทไปเดี๋ยวเราไปชมตั้งแต่ทางเข้าจนถึงด้านในบ้านกันเลยค่ะ เนี่ย ยืนอยู่บนถนนตรงเนี้ยมองเห็นเขาชัดมากโอ้โห
โอ้โห ลูกเบลเลอร์
ลูกใหญ่มากเลยเอาข้ามมาข้ามมารถเยอะนะเนี่ยเส้นเนี้ย
โอ้ติดถนนด้วย
เส้นนี้เนี่ยถนนเนี่ยเส้นหลักเลยนะอันนี้คือทางหลวงชนบทเส้นดอนแสลบเลาขวัญ
โอ้โห ถนนหน้าบ้านเลย
ถนนหน้าบ้านเส้น สี่ศูนย์ห้าสอง นะคะคุณผู้ชมทางด้านนี้ก็จะเข้าไปในตัวอำเภอเลาขวัญห่างจากตัวอำเภอเนี่ยประมาณยี่สิบโล
อืม อือหือ อ่า
เนาะแล้วก็ไปทางด้านนี้นะคะก็จะไปตัวอำเภออู่ทองแปลงนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาจะใกล้ตัวอำเภออู่ทองมากกว่า
อ่า
ห่างจากตัวอำเภออู่ทองเนี่ยแค่ประมาณสิบสองกิโลเท่านั้นเอง
ไม่ไกล
ไม่ไกลแล้วก็นอกจากติดถนนแล้วอยู่ในชิมชิมอะ
อือหือ
ชุมชน
อยู่ในชุมชน
ลิ้นพันอยู่ในชุมชนตรงฝั่งตรงข้ามเป็นโรงเรียนนะคะ
อ่า
อ่ะคุณผู้ชมแปลงสวยๆที่เราพามาชมในวันนี้นะก็คือภูเขาลูกใหญ่ใช่ไหม
เบอร์เริ่ม
ใหญ่มากแล้วก็บรรยากาศ
เบลเลอร์เบอร์เตอร์
บรรยากาศดีมากเลยแต่วันนี้ที่พามาเนี่ยก็คือ ท้องฟ้ามันอาจจะครึ้มๆนิดนึง
พายุเข้า
เนาะใช่ฝนมันกำลังจะตกเพราะฉะนั้นเราต้อ่งรีบเดินกันแล้วค่ะคุณผู้ชมื
ใช อ ม
อ่ะ เดี๋ยวนะ
ก่อนอื่นเลย
ว่า
ก่อนจะเข้าบ้านนะมันก็ต้องดูทางเข้าก่อนดิ
เราให้เราดูทางเข้าก่อนเนาะทางที่เรายืนอยู่ตรงนี้มันเป็นทางสาธารณะเพราะอะไรเขากันเขตมาแล้วนี่ไงแนวเสาไฟอยู่นี่ไง
เออ อ่า อือฮะ
ตรงนี้ก็คือมันจะเป็นทางสาธารณะนะคะของ
ลงมาจากถนนลาดยางเลยใช่ไหม
แปลง ใช่ลงมาจากถนนลาดยางปุ๊บมันก็จะเป็นถนนหินคลุกเข้ามาก็รถมันก็เข้ามาได้คันหนึ่งนั่นแหละแต่มันเป็นทางเข้าบ้านเนาะไม่ต้องไม่ต้องใหญ่ต้องโตรถเข้ามาได้ก็โอเคแล้วใช่ไหม
อืม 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 อืม
นี่หมุดมันจะอยู่แถวๆนั้นนะคะ
นี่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 หมุดหมุด
อ่ะก็คือจุดเริ่มต้นของแปลงนี้
นี่ หมุดอยู่ใต้ต้นไม้นี่
อ่าหมุดอยู่ตรงนั้นนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนที่มันจะติดถนนเนี่ยอีกหมุดนึงมันก็จะอยู่ประมาณกลางๆนี่แหละ
อ่า
นะแล้วก็จะยิงยาวไปเลยทั้งนู่น
มันต้องขุด ยาวไปนู่น
ยาวไปนู่นเลยนะคะก็คือเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนู้นนะก็ประมาณเจ็ดสิบเมตร
อ
นะคะ
ื ม
อ่าแปลงนี้มันมันอาจจะมีข้อมันอาจจะเป็นข้อเสียในเรื่องของทางเข้าที่ว่าทางเข้าเนี่ยก็คือหมุดของเราอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
อ่า อ่ะ
เพราะว่าแล้วก็อีกอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ตรงนู้นอ่ามันจะยิงไปแนวนี้
นู่นเลย อยู่ตรง เยื้อง
แต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตก็คือว่าทางเนี่ยมันจะเล็กใช่ไหมรถมันเข้าได้คันนึงแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีเพื่อนบ้านอยู่
อ่า ใช่
คือตอนนี้ต้องบอกก่อนเขาอยู่กันแบบพี่แบบน้องเขาก็จะใช้ทางเข้าเนี่ยทางเดียวกันนะคะ
อ่า ใช้ร่วมกัน
ใช้ร่วมกันแต่ จริงๆแล้วบ้านหลังนั้นน่ะเขามีประตูทางเข้าของเขาอยู่ทางฝั่งนู้น
อืมเขามีอยู่แล้ว
ใช่แต่อันนี้ก็คืออย่างที่บอกเขาเหมือนพี่เหมือนน้องกันเขาก็เลยไม่ได้ปิด
อ่า
แต่ถ้าคุณผู้ชมกังวลนะ
ใช่
สามารถล้อมรั้วได้เลยตรงนี้ตามแนวขอบเขตของเรา
ใช่เพราะมันเป็นของเราอยู่แล้วอ่า
ใช่เพราะว่าทางเข้ามันเป็นในส่วนของเราอยู่แล้ว
ใช่
อันนี้เราที่เราต้องพูดละเอียดเพราะอะไร เราจะแจ้งคุณผู้ชมไปก่อน
อื ม
นะ
รูปทรงมันก็จะออกสี่เหลี่ยมเปียกปูนนิดนึง
อ่ะ ใช่ เพราะว่าด้านหน้ามันจะติดถนนแค่อ่าอ่า
เยื้องหน่อยเยื้องหน่อย
นิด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 นึงนะคะ
อืม
นี่แล้วก็ อันเนี้ยเขาทำศาลพระภูมิไว้แล้วอย่างสวยเลยนะ
อ่า
อยู่อยู่ทางหน้าบ้านเลยเนาะ
ศาลพระภูมิศาลตาศาลยายคู่กัน
อันนี้หันหน้าไปทางทิศไหนตัวบ้าน ตัวบ้าน
ทิศ
เดี๋ยวนะ โอ้โห เพราะว่าตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้ม
อือหือ ทิศไหนเนี่ย
ศาลพระภูมิเนี่ยก็คือเหมือนจะเพิ่งสร้างเสร็จ
หันหน้าทิศตะวันออก
หันหน้าไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมอ๋อ
ใช่
ตัวบ้านกับศาลพระภูมิหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
ใช่
อ่า โอเค
ตะวันตกอยู่หลังบ้านเลย
อ๋อ นี่แล้วศาลพระภูมิเนี่ยเขาเหมือนจะเตรียมปูกระเบื้องหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ยยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวเขาจะปูกระเบื้องอีก
ยังทำไม่เสร็จ อืม อันนี้ต้องบอกก่อนที่เจ้าของเขาจะขายอ่ะ เพราะว่าเขาจะย้ายไปอยู่ที่อื่น
อื
แล้วจะไม่มีคนดูแลก็เลยจะขายนะคะ
ม
นี่วันนี้ที่เราจะพามาชมนะ เดี๋ยวเราจะพามาชมบรรยากาศรอบบ้าน
อ
ก่อน แล้วก็เดี๋ยว
ืม
อ่ะ พาเข้าไปดูในตัวบ้านด้วย
ได้
นี่ ก็คือพื้นที่ด้านหน้าก็เหลือเยอะนะเนี่ย
เป็นที่โล่งกว้างเป็นลานกว้างเลย
เป็นลานกว้างๆได้เลยนะ ด้านข้างนี่ อันนี้ก็คือเหลือเยอะเลยพื้นที่ด้านข้างนี้นะคะ
ใช่
เห็นไหม ยังมีพื้นที่เหลือเยอะ
บ้านตัวบ้านจะถมสูงเลยนะ
นี่เห็น
ยกยกสูง
นี่ เขาถมไว้แล้วในส่วนของตัวบ้าน
อ่า
นี่มันก็เป็นสไตล์แบบบ้านพักตากอากาศเนาะ
อืมบ้านทรงจั่ว
ใช่เอาไว้รับลมเย็นๆนะคะ
อืม
ข้างบ้านก็จะมีต้นมงต้นไม้ นี่
อืม
พวกไม้ประดับ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ
มี ใช่มีชมพงชมพู่มีมะม่วง
อืม
มีลำไยมีฝรั่ง
อ่ะ นี่แล้วก็อันนี้จะเป็นภายในตัวบ้าน ก็คือเป็นทรงจั่ว
อืม
แต่ตัวบ้านเนี่ยคุณผู้ชมก็ น่าจะต้องรีโนเวทเพิ่มเติมเนี่ยจริงๆแค่ทาสีนิดหน่อยก็สวยแล้วนะ
อืม อืม
ด้านในเนี่ยจะมีสองห้องนอนนะคะ แล้วก็มันยังเหลือพื้นที่เห็นไหมอีกฝั่งเนี้ยมันสามารถกั้นห้องได้อีก
อ๋อทางนี้ก็นอนได้
นอนได้แต่จริงๆอ่ะถ้าสมมติจะกั้นจริงๆมันได้เป็นอีกสองห้องเลยนะ
อ่า
ก็เท่ากับเป็นสี่ห้องนอนเลยนะเพราะว่าโอ้โหกว้างขวางมากเลยด้านในนะคะ
ใช่ ทำฝ้าทำอะไรให้ดีหน่อย
ใช่ อุ้ยจริงๆแค่ทาสีอะไรเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้ว
อืม แล้วก็นี่
นี่อันนี้โอ้โห
ยังมีลานหน้าบ้านเนี่ย
เหมือนลานกิจกรรม
เอาไว้กางแคมป์
อะไรกางเต็นท์ทำแบบยังไงอะปิกนิกก็ได้หรือว่า
อืม ปิกนิก ปิ้งย่างยามเย็น
ตอนเย็นถ้าเกิดสมมุติว่ามีแสงไฟเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม ไฟระยะเอ้ยบรรยากาศได้ภูเขาก็ได้
เออ ไม่ไม่ เหมือนเหมือนร้านนั่งชิลเลยนะคุณผู้ชม่ในโซนหน้าบ้านตรงเนี้ยบรรยากาศดีมากนะคะแล้วยิ่งหน้าหนาวไม่ต้องพูดถึง
ใช อืม
เนาะโอ้โหสวยงาม
ใช่ บรรยากาศ
ไปะนี่เดี๋ยวพามาชมทางด้านนี้
เอาง่ายๆบรรยากาศดีทั้งวัน
ขอบเขต ใช่บรรยากาศฝนตกบ่อยมากเลยหน้าฝนบรรยากาศมันเลยไม่ร้อนจนเกินไปไงมันติดเขาขอบเขตของเราน่ะชี้คุณผู้ชมดูมันอยู่ตรงไหน
อืม อืม นู่นด้านหน้าก็หลักนี่เลยใช่ไหม
ใช
มุ่มป่านั้น
อ่ะแล้วก็ยิงยาวไปเลย
แล้วก็ไล่ยาวไปเราก็จะเดินพาไป
ความความลึกเนี่ยก็น่าประมาณเจ็ดสิบห้าเมตรนะคะความลึกเนาะ
อ่า ไปเราก็พาเดินเลาะไป
นี่เขาปลูกต้นอะไรไว้บ้างนี่
ฝรั่งฝรั่ง
ฝรั่ง
ชมพู่มีข่าฝรั่งชมพู่
อ๋อ
มะม่วง นู่นนู่นลำไยเห็นไหม
ไหนต้นลำไยมีลูกไหม
นู่นเลย มี ไปเด็ดของเขาเมื่อกี้เนี่ย
เอ้าเดี๋ยวเขาก็รู้หมดหรอก นี่อ่ะคุณผู้ชมแล้วก็ อ่ะมันในส่วนของ
ด้านหลัง
ด้านหลัง
โซนด้านหลังบ้าน
อ่ะโซนด้านหลัง
นี่
มันก็ยังเหลือพื้นที่อยู่เห็นไหมนี่ขอบเขตนะคะเห็นเสาหมุดตรงนู้นไหม
นู่นนู่นใกล้ๆซูมซะหน่อยนึง
อ่านั่นแหละ ไปลงไปให้คุณผู้ชมดู
ไป
เดี๋ยวนะ พันทำไมสูงขนาดนี้ล่ะจะลงจะล้มไหมเนี่ย
เอา
อ่าถ้าเกิดมองขึ้นไป
เราต้องโชว์ตัวบ้านดิยกสูงซะหน่อย
นี่สูงนะคะคุณผู้ชม
อันนี้อันนี้จะเป็นด้านหลังนะ
ใช่เพราะว่าที่นี่นะสูงกว่าระดับน้ำทะเลนะคะประมาณหกสิบเมตรเนาะ
อืม แล้วก็มีนี่
ก็
เล้าไก่ด้วย
อ่าเขาเลี้ยงไก่แต่จริงๆอ่ะ พื้นที่เนี่ยหมดนี่เลยนะยังเหลืออยู่
ใช่
ยังเหลืออีกเยอะ
กว้างมาก
กว้างเพราะฉะนั้นสามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้เนี่ยสามารถทำได้เลยรอบๆบ้านนะคะ
อ่า อืม นู่นนู่นนู่น
บรรยากาศดีร่มรื่นนี่มีต้นพงต้นไผ่ด้วย
นี่อะไรเห็นไหม ตามแนวมาเลยใช่ไหม
ใช่
นี่หลักอยู่นี่
อ๋อถ้าเกิดเป็นฝั่งนี้
นี่หลักด้านหลัง
อืม อ่ะเดี๋ยวถ้าเป็นจากหมุดนี้ถึงหมุดนู้นนะด้านหลังนะคะกว้างประมาณห้าสิบเมตร
อ่ายาวไปถึงหมุดนู้นเลยใช่ไหม
ใช่เลยนี่ถ้าเปิดมาทางด้านนี้จะเห็นภูเขามาให้คุณผู้ชมดูนิดนึง
อืม
อันนี้ก็คืออันนี้เขาถ่ายไว้เขาจะทำอะไรนี่เพื่อนบ้าน
นี่ เพื่อนบ้านเขาก็แถวนี้เขาก็ทำไร่ทำนาทำ
ส่วนใหญ่เขามีอาชีพเกษตรกรรม
เกษตรกรรมเกษตรกร
นะคะนี่อ่ะโอ้โหบรรยากาศดีมากๆเลยคุณผู้ชม
โอ้ยถ้ามาอยู่โซนนี้ก็
เนาะติดถนนด้วย
ติดถนนด้านหน้าติดถนน
อ่ะคุณผู้ชม ใช่อ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแปลงนี้นะขนาดสามไร่นะคะอยู่ที่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีด้านหน้าติดถนนลาดยางด้านหลังวิวภูเขาแบบนี้เลยเนาะ
อืม
ราคาอยู่ที่สองล้านแปดแสนบาทโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนถ้าใครสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้าหก หกสาม ห้าสามเก้าสี่ หรือคุณผู้ชมจะลองนะเข้ามาชมก่อนก็ได้ บอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีจริงๆนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ